ครับ สวัสดีพี่น้อง อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งกันอีกละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขอสวัสดีพี่ๆ น้องๆ หรือว่ายูทูบทุกช่องเนาะครับเนาะ ก็อยู่กับเสี่ยเหล็กกันอีกเนาะครับ มื้อนี้เพิ่นกำลังทำทาง เฮ็ดทางใหม่อยู่ครับ ย้ายบ่อลงมาข้างล่างแล้วครับบัดนี้ อันนี้เพิ่นเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ เพิ่นสิลงมาเอาข้างล่างซะก่อน ครับ มื้อนี้เฒ่าแก่ลุยเองครับ มื้อนี้เฒ่าแก่ลุยเองเลย 6640 เพลาเดียวครับพี่น้อง รถในตำนานนะครับ ตัวแรง 175 ครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งหม่องเทเพิ่นครับ โอ้ ได้ ทางเนิดๆ ท่าน นี่แหละครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ ไปเบิ่งตัวแรงของเขาครับเผาขาดครับตัวแรง ตัวแรงเผาขาดครับพี่น้อง
เครื่องมันแรงเนี่ย
<laughs>
เครื่องแรงแต่ว่า ใส่ขาด
สร้างรูปล้อครับสร้างแสน บ้านหนองไผ่เฮา
รถห้างรถที่อยู่ไสนี่โทรบอกรถนี่
ไปได้เบิดคันบ่คัน แดดส่อง
นอกจากบ่ได้เงินแล้วก็บ่ได้เมียเด้อ
<laughs>
บอกให้
เผาขาดครับ
ว้ายิงบักล้มได้พร้อมบ่นี่
เบิดลมมันเบิดแล้ว
แน่นอนแล้ววะ
เอาน้ำมาใส่ก่อนนี่
น้ำไปต้มน้ำถ้าต้อยให้เนี่ย
<laughs>
ต้มนี่ต้องบัด
ซื้อไม้แล้วครับ เปลี่ยนไม้เลยครับ
น้ำต้นน้ำ
เลี้ยงมันขึ้นแล้วนะ
ไทยถึงวันไทยถึงวันน่ะ
โอ้
โคกน้องน้อยนี่มันโคกน้องหน้า
กลางเลย
<laughs>
ขึ้นกลางเลย
นี่โคกน้องน้อยโคกน้องน้อยนั่นต้มตามตามอยู่นั่น
ครับนี่โคกน้องน้ำ
โคกน้องน้อยโคกน้องน้อย
โคกน้องน้อยครับนี่ นะครับ
ตนตามตาม
โตนตามตามเลย
ปล่อยปลาแล้ว
ครับ
3 ชนิด ปลาคอปลาตะเพียนปลานิ่น
ครับ
นี่บัวน้อยพอได้กินอยู่นั่น
ครับผม เดี๋ยวครับ
ให้เวลาอีกปีหนึ่ง
ให้เวลาปีหนึ่ง
เวลาอีกปีหนึ่งเขามาส้มไหม
ครับ
ปีนี้ความคืบหน้าซ้ำนี่
ครับผมปีนี้ก็กำลังเริ่มนะครับ
ต้น
ปีเริ่มต้น
ปีที่สองนี่ <laughs> พุทธได้ปีที่สองแล้ว
ครับ
ถ้าก็ได้นาดินสั้นแรกอีกสั้นอีกสองสั้น นี่ขึ้นอีกสั้นหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นอีกสั้นหนึ่ง เป็นสามสั้น
ครับ เฮ็ดเป็นรูปหัวใจ
รูปหัวใจ ซุ่มนั่นก็สิพัฒนาเป็นแบบโมเดล
อืม
โมเดิร์น
ครับ
บ่มีสี่เหลี่ยมตายตัวบอกสร้างแล้วบอกผู้ขุดแล้ว
ครับ
แล้วแต่สิใจเอาสิขุด
<laughs>
เก็บเป็นรูปอิหยังก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ตามความคิด
<laughs>
แต่ว่าตัว เลิกๆจ่อลงแล้วฮอด สีสุดข้อหานแล้ว
ครับ
บาดนี้ปีกมันออกไปก่อน
อยู่โคราชเขาเฮ็ดเป็นรูปปลาวาฬเนาะเฮ็ดซาเป็นรูปปลาวาฬ
เจ้
โอ้งาม
เขาสิเฮ็ดรูปหยังแหล้ว
แล้วแต่สิออกแบบเนาะ
แต่
ออกแบบ
มันยาวแล้วบัดนี้เราก็
ออกแบบ
เฮ็ดสี่เหลี่ยมไว้แล้วหม้องนี่หม้องเก็บน้ำ ขอบมันเราสิเฮ็ดหยังก็ได้
ครับ
แล้วแต่เราสิ เฮ็ดเป็นรูปอิหยังก็ว่า
<laughs> ออกแบบไว้เดี๋ยว <laughs> อันผู้มาเฮ็ดให้เฮ็ดนำบาดนี้
โน่นนี่ฮู้หัวใจละโน่นนี่โน่นฟุกเฮือนนี่
ครับ
สิเริ่มตั้งนี้ล่ะไป
อืมครับ
วืบวืบ
เอาไปพุ่นบ่บัดนี้
นั่นนาดินเอาไปถมชั้นที่สองไว้ปลูกพืช
โอ้ ครับครับ
เพราะว่านาแรกมันเป็น ดินสามันแกนปลูกบ่ได้
ดินเหนียว ดินเหนียวเนาะ
ก็เลยเอาดินนั้นไปใส่
ครับ
ปลูกได้เบิดบัด อนาคตคือหม้องปลูกพืช กับ
แต่ว่าบ้านสิเฮ็ดทางนี้
อันนั้น บ้านเฮ็ดตรงนี้
เฮ็ดอยู่นี่
หม้องโฮงคนใหญ่นี่บ้านของมันเป็นหม้องปลูกพืช
ครับ
อันมีทุนก็สิเป็นโรงเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่เลี้ยงกา โรงปลูกผักจั่งซั้นล่ะ
ครับผม
คันแม่น เฮ็ดโรงเล็กๆแบบปลอดสาร
ไปฮอดละเอียดเลยติ
ครับผม
ที่ห้องไปแล้วนำเลย
โอ้มื้อนี้แดดแฮง แดดขนาดเลยเหลี่ยมตา
อันนี้สร้างไว้เก่าแก่บ่ได้เอาไว้จั่งซี้เลย
เอาไว้จั่งซี้เลยแม่นบ่ครับนี่
<laughs> แก่บ่ได้บ่มีแนวเติมเตรียมอย่างเดียว
<laughs>
โอ้ยลูกบอกเราไปกินน้ำกันยายเนาะ
ครับผม อ่ะ มาติดตามรถตัวแรงของเฮาครับ
ตัวแรงมาเรียนเนี่ยมื้อนี้
รถกะแรง
ตัวแรงมันไปใส่เบาะ
สร้างกะแรงครับ คนขับกะแห้ง เฒ่าแก่ก็ยืนรุ่นอย่างเดียวครับ
เอาแก่ละพวกมันโซ่
รถก็เลยเผาขาด
บ่พวกก็บ่ขาด พวกกินจ่อยยังบ่โซ่ เอ้ย
โอ้ โดน เบิ่งหนทางพี่น้อง ครับ เริ่มสิติดลูกกระโปกแล้ว ครับ เดี๋ยวก็ได้เบิ่งช็อตเด็ดๆเนาะพี่น้องเนาะ แดดแห้งพี่น้องมื้อนี้ แลนขั้นเดียวครับ ขั้นแรกเข้าขาดไปแล้วเนาะพี่น้อง ครับเดี๋ยวตามไปเบิ้งหมองเทกันครับ เดี๋ยวสิมีช็อตเด็ดๆให้เฮาเบิ้งบ่ ครับหม่องเท ครับ
โอ้ย ว่าทายถึงกี่ตอนนี้ ทีมงาน สร้างเหล็ก นำโดยเสนอโดยสมบัติ ดั้มซิ่งครับ ติดตามทุกเหตุการณ์
แดด แดดแรงแดดแรง โอ้ย
ข้างแน่ก็ได้
โอ้บ่อยู่พี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ติดตามมาหลายช็อตแล้วสำหรับทีมงานของเสี่ยเหล็ก ให้พี่ให้น้องอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีสู่คนครับ สวัสดีครับผม